ทำยังไงไม่ให้สามีมองผู้หญิงอื่นนะคะครูจะบอกข้อแรกก่อนเลยคือหนึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ชายจะไม่มองผู้หญิงอื่น เพราะผู้ชายโดยธรรมชาตินะคะจะถูกดึงดูดด้วยสายตา visual นะคะ อะไรที่เป็นความสวยความงามผู้ชายจะถูกดึงดูดให้มองโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นวิธีคือหนึ่งเข้าใจและยอมรับว่าผู้ชายถูกดึงดูดด้วยความสวยความงาม ข้อที่สองนะคะ แทนที่จะใช้พลังในการพยายามไปควบคุมหรือกลัว คุณเอาพลังนั้นนะคะ มาให้กับตัวคุณเองทำยังไงให้ตัวคุณสวยขึ้นนะคะเซ็กซี่อยู่เสมอนะคะครูบอกเลยความเซ็กซี่ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสายตาสามีนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างอื่นได้ คุณไม่แต่งหน้า คุณอยู่ในชุดนอน คุณเดินตลาด คุณอะไรก็ได้นะคะ ทำสวนนะคะ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ ไม่ได้หวีผม นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครองความเซ็กซี่ในสายตาสามีไว้เสมอนะคะ เวลาคุณเอาพลังงานมาที่ตัวคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยได้โฟกัสตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ข้อที่สามนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำให้ตัวเองรู้สึกดีและส่งความรู้สึกดีให้กับเพศตรงข้ามได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่ครูใช้และสอนพวกเราอยู่เสมอ นั่นก็คือกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ กลิ่นต้องเลือกกลิ่นที่อันดับหนึ่งทำให้เรารู้สึกดี สองทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงมากขึ้น มีความเป็นเฟมินินนะคะ ต้องเป็นกลิ่นที่มีพลังงานเพศหญิงมากพอสมควรนะคะ เพราะอะไรพลังงานเพศหญิงเนี่ยจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ รู้สึกถึงเข้ามาที่ตัวตนของเรามากขึ้น แล้วก็ปล่อยปล่อยการควบคุมทั้งหมด นั่นคือเราได้กลิ่นเองเนี่ยเรารู้สึกรีแลกซ์ด้วยตนเอง เพราะนั้นมันจะทำให้คุณได้เพิ่มพลังงานเพศหญิงให้ตนเอง และพลังงานเพศหญิงนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันดึงดูดเพศตรงข้าม เพราะผู้ชายนะคะ จะถูกดึงดูดให้อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ หรือแม้แต่มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิงที่มีพลังงานเพศหญิงสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าถึงพลังงานเพศหญิงได้มากขึ้นจำไว้เลยว่าในประสาทสัมผัสทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ประสาทสัมผัสที่แรงที่สุดในห้าประสาทสัมผัสนี้คือการรับกลิ่น กลิ่นเนี่ยทันทีที่เราได้กลิ่น มันจะส่งไปที่สมองส่วนหน้านะคะทำให้มีอารมณ์ทันทีนะคะ รู้สึกได้ทันที เช่นคุณได้กลิ่นเหม็นกลิ่นขยะ มันจะเอ่อมีอารมณ์ทันทีนะ อารมณ์บูดอารมณ์ดี มันอยู่ที่กลิ่นที่เราได้ได้กลิ่นนึกออกไหมคะ และที่สำคัญกลิ่นเนี่ยจะลิงก์ไปที่ความทรงจำนะคะความทรงจำว่าเราได้กลิ่นนี้ที่ไหน เช่นคุณได้กลิ่นวานิลา คุณจะนึกถึงขนมที่คุณย่าคุณยายฝรั่งทำ หรือว่าคุณได้กลิ่นมะลิ คุณจะนึกถึงตอนเด็กๆที่คุณเก็บดอกมะลินะคะ หรือกลิ่นคนที่ไม่ดูแลตัวเองนะคะ เราก็จะจำได้ว่าเฮ้ยกลิ่นนี้คล้ายๆมันจะลิงก์ไปที่ความทรงจำที่เราได้กลิ่นจากคนนั้นเลย เพราะนั้นหากลิ่นที่มัน Express ตัวเองที่มันโชว์ตัวตนของตัวเองและครูนำเสนอแล้วก็ใช้มาตลอดกับพวกเราในกลุ่มผู้หญิง empowerment นะคะนั่นก็คือกลิ่น Sassy Paris นั่นเองนั่นคือมีกลิ่นที่เป็นมีความเป็น feminine มากๆนะคะแล้ววันนี้ครูใช้กลิ่นที่เป็นกลิ่นแรกที่คนสั่งซื้อมากที่สุดยอดขายอันดับหนึ่งนะคะนั่นคือกลิ่น Sassy Paris นะคะวันนี้ครูใช้กลิ่นนี้เดี๋ยวจะฉีดน้ำหอมนี้ให้ดูนะคะนี่เป็นเคล็ดลับวันนี้ครูใส่ชุดคอร์เซ็ตนะคะที่มันมีความเป็นโบราณนิดหน่อย จึงนึกถึงกลิ่น Sassy Paris เพราะว่านี่เป็นกลิ่นที่ครูบอกเสมอว่าทุกครั้งที่เราได้กลิ่นครูจะนึกถึงมารีอองตัวเนตนะคะในสมัยหลุยส์สิบสี่นะคะเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะความสูงศักดิ์ หลายคนนะคะได้กลิ่นแล้วบอกโอ้โหมันมีความสูงศักดิ์มาก กลิ่นนี้เลยโอ้โหเนี่ยเข้ากับชุดมากนะคะ คุณแนะนำเลยว่านอกจากคุณจะแต่ง ทำตัวเองให้มีความเซ็กซี่เนี่ย บางทีมัน force ไม่ได้เราเริ่มทั้งภายนอกและภายในนะคะความรู้สึกของเราสำคัญโอ้โหนี่คือกลิ่นนึกถึงตลอดมาริยองตัวเนตเป็นกลิ่นของความมั่งคั่งร่ำรวยผู้หญิงสูงศักดิ์ นะคะโอ้โหกลิ่นนี้นะคะมีความแรงเตะจมูกในห้าวินาทีแรกนะคะ โอ้ มันมีกลิ่นของ spice คือเครื่องเทศตะวันออกนะคะแรงมากเตะจมูกหลังจากนั้นมันจะค่อยๆคลายนะคะ คลายมาเป็นกลิ่นวานิลากลิ่นแมนดารินนะคะภายในหนึ่งชั่วโมงนี่คุณจะเข้าถึงกลิ่นที่เป็นกลิ่นที่เรียกว่า base note หรือกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นหลักเลยนั่นก็คือกลิ่นของราสเบอร์รี่และไม้อูดไม้หอมกฤษณาซึ่งเป็นไม้ที่มีราคาแพงและหายากที่สุดในโลกนะคะครูบอกเลยว่านี่คือกลิ่นที่ผู้ชายชอบมากๆนะคะและที่สำคัญในครึ่งชั่วโมงแรกนะคะจะจะมีกลิ่นแมนดารินแล้วก็วานิลานะคะ แมนดารินเนี่ยช่วยอะไรคะแมนดารินมันมีความเปรี้ยวมันมีความสดใส มันเป็นกลิ่นที่จากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยกลิ่นแมนดารินนะคะจะกระตุ้นให้ผู้ชายมีความอยากมีความกล้ามันเร้าอารมณ์ผู้ชายเป็นกลิ่นที่เร้าให้ผู้ชายมีอารมณ์และมีความกล้าถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ผู้ชายชอบมากๆแล้วรู้สึกอยากเข้าใกล้นะคะเพราะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง sensual นะคะมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากๆนี่เป็นกลิ่นที่ครูใช้เป็นกลิ่นพื้นเลยเป็นกลิ่นหลักเลยนะคะนอกจากอีกกลิ่นเอ่อละมูกแล้วก็กลิ่นอมของผู้ชายนะคะโอเคคุณทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็เอาพลังงานนั้นมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีแล้วกลิ่นน้ำหอมเนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกดีมากๆบางครั้งคุณอาจจะยังไม่แต่งตัวนะคะแต่คุณฉีดน้ำหอมก่อนโอ้โหมันมันจะลิงก์ได้เลยกลิ่นมันจะทำให้คุณเลือกเสื้อผ้าเลือกชุดเลือกสไตล์ที่มันมันจูนกับคลื่นนั้นนะคะนี่เป็นคลื่นของผู้หญิงคลื่นของความเป็นเซ็กซี่มากๆคุณได้กลิ่นก่อนคุณอาบน้ำคุณแนะนำนะคะอาบน้ำเนี่ยทาครีมเสร็จค่อยฉีดน้ำหอมนะคะอย่าฉีดน้ำหอมก่อนทาครีมนะคะไม่งั้นกลิ่นเปลี่ยนโอเคและห้ามห้ามบดขยี้นะคะนี่คุณฉีดให้ดูนะคะฉีดตรงนี้ได้ อืม อืม ฉีดที่บริเวณหน้าอกได้นะคะครูหลับตาก่อน <laughs> ไม่ให้มันเข้าตา และตรงนี้นะคะ ฉีดตรงนี้ อ่าครูระวังเครื่องประดับด้วยนะคะ โอเค ใต้ใบหูตรงนี้นะคะ ตรงท้ายทอยนะคะ ฉีดได้เลย หอมมาก นี่คือกลิ่นสวรรค์นะคะ Sassy Paris Made in France นะคะ ผลิตจากฝรั่งเศสจากเมืองน้ำหอมโลกนะคะ จากเมืองกราสนะคะ นี่คือสุดยอดของน้ำหอมดึงดูดเพศตรงข้ามที่ผู้หญิงผู้ชายชอบมากๆ และมีการสั่งซื้อซ้ำอันดับหนึ่งนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งโอเค อ่ะ หลังจากนี้สีนะคะ สีที่กระตุ้นเพศตรงข้ามอีกอย่างหนึ่งคือสีแดงนะคะ เราต้องมีติดตัวไว้ ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกนะคะ สามารถเพิ่มพลังให้ตัวเองได้ด้วยสีแดง วันนี้คุณใส่คอเซ็ตสีแดงใช่ไหมคะ และครูจะทาสีแดงให้พวกเราให้พวกเราเห็นที่คุณเห็นอยู่เนี่ยจะมีความเอ่อจะมีความสีพรุนนิดหน่อย เพราะว่าครูผสมสีพรุนกับสี rose นะคะ และวันนี้ครูพอครูเปลี่ยนชุดครูจะทำให้คุณดูนะคะ ด้วยการทาสีแดงทับได้เลยนะคะ นี่ก็ made in Italy นะคะ ทาให้เรียบร้อย ให้เรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะ แค่นี้โอ้โหนิ่มมากเลยพู่กัน นี่คือเครื่องมือที่ทรงเสน่ห์นะคะ เราต้องมีเครื่องมือนะคะ เราต้องมีเครื่องมือที่เสริมเสน่ห์ให้พวกเรา นั่นก็คือเครื่องหอมแล้วก็ลิปสติกสีแดงต้องมีติดตัวไว้ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเก็บไว้ อยากจะได้ไปเป็นเครื่องมือเสริมเสน่ห์ เสริมพลังงานเพศหญิงกับตัวเองครูแนะนำโอ้โห Sassy Paris นะคะ มีสีสีนะ สีแดงสดนะคะ Rouge สีส้มอมแดง สีชมพูสดและสีม่วงพรุนนะคะ Made in Italy เป็นเวกันนะคะ ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์เลย นี่ให้ความเซ็กซี่มากๆ มันมีความมั่นใจ เพราะนั้นนี่คือสูตรของความมั่นใจ เคล็ดลับความมั่นใจที่ครูใช้และก็ใช้ออกไลฟ์แบบตลอดเวลานะคะ ครูมีเครื่องมือเป็นของตัวเอง เพราะนั้นนี่คือแบรนด์ที่เกิดจากพลังหญิงไทยในต่างประเทศนะคะ Sassy Paris นี่ก็คือการเพิ่มพลังเพิ่มอำนาจให้กับผู้หญิงไทย เพราะฉะนั้นเราจงออกมาเป็นแสงสว่างเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่มั่นใจให้กับผู้หญิงไทย ผู้หญิงเอเชียอีกหลาย ๆ คนที่ต้องการความมั่นใจและกำลังหาฮีโร่หาตัวอย่างหาแบบอย่างในการเป็น เพราะนั้น message นี้มาถึงคุณแล้วแปลว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะคุณคือผู้หญิงที่ส่องสว่าง และผู้หญิงที่เป็นตัวอย่างเป็นฮีโร่ของความมั่นใจที่แท้จริงนะคะ ขอต้อนรับทุกคน Welcome ทุกคนเข้าสู่ Sassy Paris พลังมหาอำนาจหญิงไทยในต่างประเทศ ออกมาเป็นตัวอย่างออกมาเป็นแสงสว่าง ให้กับผู้หญิงที่กำลังมองหาฮีโร่และความมั่นใจและการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณได้รับ message นี้ไม่มีอะไรบังเอิญ เพราะนั่นคือ mission ของคุณนะคะ มาสร้างพลังนี้ด้วยกันเยอะๆนะคะ โอเคครูขออวยพรทุกคนนะคะ ไปแล้วสวยงามได้เวลาดินเนอร์แล้ว <laughs> บ๊ายบาย